เกมเศรษฐีอย่างเงี้ยเวลาเล่นกันปุ๊บต้องเดินตามช่องอย่างเงี้ยอันนี้นับว่าการพนันไหมลูก
ถ้าไม่ได้มีเงินมาเกี่ยวข้องผมว่าไม่
ถ้าคนหมดตัวทำไงลูก
ขโมย
เกิดอาชญากรรมตามมาอีกการที่เราเรียกว่าชำนาญการด้านคณิตศาสตร์หรือเก่งเลขเนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสในการชนะการพนันมากยิ่งขึ้นมาพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโปเต้ครับ
นิดๆครับบางอันก็รู้จักบางอันก็ไม่รู้จักครับ
อันนี้ครับ
อันนี้
ลอตเตอรี่ครับ
ลอตเตอรี่ครับผมไม่เคยซื้อแม่เคยซื้อ
พ่อกับแม่ครับ
บิงโกครับ
ไม่รู้ครับ
เล่นกับเพื่อนๆในห้องอะไรอย่างเงี้ย คือต้องทำให้3ไอเนี่ยตรงกันกากบาท3อันแล้วก็ถือว่าได้ครับอันนี้ครับลูกเต๋าใช้เอาไว้ทอยเหล็ก อันนี้เหมือนเคยเห็นแต่ว่าอันอื่นไม่เคยเลย
การพนันครับ
การพนันครับในหนัง
ทีวีแล้ว ก็มือถือครับ
ข่าวบ้างเห็นใครเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นใครพูดเลย มันคือเกม
เขาเล่นกันครับ
มันคือเกมที่ใช้เงินเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับเกิดว่าอาจจะได้จะไม่ได้ผลที่จะได้ไม่แน่นอนเงินพวกนี้ครับเป็นสิ่งไม่ดีอะไร
ไม่ดี
เพราะมันใช้เงินในการเล่นอะไร
เสียตังค์ครับ
เราอาจจะเสียเราอาจจะได้
ได้เงินครับ
คือแบบว่าพอเขาเล่นได้อะมันสมมติมันได้เยอะเขาอยากเล่นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ จนเงินมันหมดตัว
โดนจับครับแล้วก็เสียเงิน
อาจจะตายเพราะเครียดอาจจะ โดนทำร้ายเพราะว่าไม่มีเงินไปจ่ายหนี้อะไร
ขโมยครับ
ได้
ได้ครับ
ได้ครับก็เล่นของพวกนี้ได้แต่ไม่ต้องใช้เงินมาอะไรอย่างเงี้ยกัน
น้องโปเต้กับน้องต้นกล้ารู้ไหมลูกว่าถ้าได้ชื่อว่าการพนันแล้วเนี่ยบางครั้งบางทีเนี่ยมันไม่ได้แค่จำกัดแค่ว่าจะต้องมีลูกเต๋ามีไพ่มีรูเล็ตมาเกี่ยวข้องเท่านั้นนะคือกิจกรรมอะไรใดๆก็ตามแต่นะครับถ้าเกิดว่ามันจะต้องมีการเอาเงินหรือทรัพยากรเข้าไปเสี่ยงแล้วก็จะต้องไปลุ้นเอาว่าเราจะได้เงินมากกว่าเดิมหรือเสียไปหมดเลยเนี่ยอันนั้นเข้าข่ายการพนันหมดเลยถามว่าเวลาเล่นบอร์ดเกมเงี้ยนับไหม เกมเศรษฐีอย่างเงี้ยเวลาเล่นกันปุ๊บโยนลูกเต๋าไปปุ๊บแล้วก็ต้องเดินตามช่องอย่างเงี้ยอันนี้นับว่าการพนันไหมลูก
ถ้าไม่ได้มีเงินมาเกี่ยวข้องผมว่าไม่
โปเต้เห็นด้วยไหมลูก
เห็นด้วยเป็นการพนันครับ
อ้าวแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดการเล่นบอร์ดเกมนะลูกนะถ้ามีเรื่องของไพ่มาเกี่ยวเรื่องของลูกเต๋ามาเกี่ยวเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยไม่มีเรื่องของการเสียเงินหรือได้เงินนะอันนี้ปลอดภัยลูกปลอดภัยถือว่าไม่นับว่าเป็นการพนันนะแต่ทีนี้ถ้าเรามาแยกประเภทของการพนันเนี่ยเขาบอกว่าแบ่งออกเป็น3ประเภทย่อยอะไรอีกนะที่อาจจะเข้าข่ายเป็นการพนันที่เรา
งานบอล
พนันบอลนั่นแหละการพนันโดยที่คำนึงถึงผลที่เราคาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ยกตัวอย่างเช่นพนันบอลอย่างนี้ก็ใช่นะฮะ พนันม้าดูว่าปล่อยม้าปุ๊บม้าตัวไหนจะวิ่งเข้าเส้นชัยก่อนตัวแรกอย่างเงี้ยอันนั้นก็ใช่เหมือนกันแล้วก็มีการพนันแบบการแข่งขัน ยกตัวอย่างเช่นเล่นไพ่กันอย่างเงี้ยจะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ได้ที่เหลือจะเสียหมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นเกมไพ่เกมลูกเต๋าและอีกประเภทหนึ่งก็คือว่ามีโอกาสที่หลายๆคนเนี่ยจะเป็นผู้ชนะเยอะแต่เป็นการเล่นกับความน่าจะเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า probability อย่างเช่นอะไรมั่ง ทุกๆวันที่1และ16ของเดือนเสียงจะดังแก๊ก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 ลอตเตอรี่ การเล่นลอตเตอรี่หรือการเล่นหวยเป็นการพนันนะเพียงแต่ว่าถ้าเล่นกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยฮะกับกองสลากเนี่ยเจ้าของเนี่ยเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอนุญาตให้มันถูกกฎหมายได้ทีนี้ว่าด้วยเรื่องการพนันในหลายๆครั้งเนี่ยมันมีเรื่องของอย่างที่เต้เล่าคือโอกาสหรือว่าความน่าจะเป็น probability เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เต้มีเพื่อนคนหนึ่งนะเป็นอาจารย์แบบสอนคณิตศาสตร์โดยเฉพาะเลยนะแขกรับเชิญของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์นะครับสอนระดับปริญญาโทเลยนะครับขอเชิญอาจารย์ฮกเฮงครับอาจารย์เฮงเชิญครับ นี่เลยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีพี่เฮง
สวัสดีครับน้องต้นกล้าน้องโปเต้ครับ
เชิญครับนะ
ได้ข่าวว่าคุยกันเรื่องหวยกันอยู่เหรอ
อ้าวนี่เรื่องจริงแล้วพูดถึงเรื่องของการพนันพี่เฮงครับการที่เราเรียกว่าชำนาญการด้านคณิตศาสตร์หรือเก่งเลขเนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสในการชนะการพนันมากยิ่งขึ้นมาไหมพี่
ถ้าหากว่าเรามีความรู้ทางคณิตศาสตร์ เราแทบจะไม่อยากเล่นการพนันเลยนะ
โอ้ เอาละสิ
เอางี้ดีกว่าถามหน่อยว่ารู้จักหวยใช่ไหมครับ
รู้จักครับ
รู้ไหมว่าทำไมคนเราชอบเล่นหวย
ได้เงินเยอะ
ได้เงินเยอะ
โปเต้ว่าไง
ได้เงินเยอะเหมือนกัน
ได้เงินเยอะเหมือนกันแล้วโอกาสที่จะถูกหวยน่ะเยอะไหม
ได้เงินเยอะ
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะเนี่ยมันไม่เยอะแค่ไหนอะ รู้ไหมมันเกี่ยวข้องคณิตศาสตร์ด้วย
เอาละสิ
ถ้าหากว่าอยากรู้เดี๋ยวพี่เฮงมีเกมมาให้เล่น
เอาละสิเดี๋ยวจบเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับว่าทั้งน้องต้นกล้าและน้องโปเต้รวมถึงน้องๆทางบ้านเนี่ยถ้าได้รู้หลักการที่พี่เฮงจะสอนแล้วเนี่ยยังจะอยากเล่นการพนันกันอยู่หรือเปล่าอ้าวขออุปกรณ์ครับ
เอาละวันนี้พี่เฮงเตรียมเกมมาให้หนึ่งเกมนะครับ
เกมนี้ชื่อเกมอะไรครับพี่เฮง
เฟรมเกม
เฟรมเกมเฟรมที่ว่ากรอบเลยนะ
ถูกต้องที่สุดนะครับวิธีการเล่นนะครับสังเกตไหมเรามีอะไรเอ่ย
โอเค
มีบล็อกไม้
บล็อกไม้นะครับบล็อกไม้ อันเล็กๆเนี่ยมันคือเลขหนึ่ง
หนึ่งหน่วย
หนึ่งหน่วย อันสีแดงๆยาวขึ้นมานิดนึงเนี่ยสองหน่วย
สองครับ
เราก็จะค่อยสามหน่วยอยู่ตรงนี้ สี่หน่วยห้าหน่วยหกหน่วยอันนี้กี่หน่วยครับ
7 หน่วย
เจ็ดหน่วย
เจ็ด
เนี่ย
8
แปด 9แล้วก็10 กติกาของเราเป็นอย่างนี้
โอเค เป็นไงพี่
เราจะให้โปเต้กับน้องต้นกล้าเนี่ย ทอดลูกเต๋ากันคนละครั้งนะครับ
เอากระทะมาตาหลิว
ไม่ใช่
อ๋อคนละทอดนะฮะ
นะครับ แหมเอาน้ำมันมาด้วยไม่ใช่นะสมมติทอดได้9ปั๊บเนี่ยเราก็จะหยิบอะไรครับหยิบแท่งไม้9มาแล้วก็มาเติมให้เต็มเลยตรงช่องแรกก่อนคอลัมน์แรกก่อนใช่
อ๋อตรงช่องแรกก่อนโอเคโอเคได้ครับ
ครั้งที่2มาปั๊บสมมติเกิดพี่เฮงทอดได้7 7เนี่ยมันคือสีดำแต่สีดำมาต่อได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ทำยังไงดีครับเราก็ต้องเอา2มาแทนค่า2บวกอะไรได้7อ่ะ2บวกอะไรได้ 7
5ครับ
2 บวก 5โอเค
5เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆผลัดกันไปเรื่อยๆโอเคไหมครับเริ่มเล่นเกมใหม่
เริ่มใหม่เลย
ตอนนี้ทั้งสองคนรู้กติกาเรียบร้อยแล้ว
ใครเริ่มก่อนดีให้น้องโปเต้เริ่มก่อนลูกไป
อ่ะโปเต้เริ่มเลยครับ
รึด
บุ๊บ
8
8 8สีอะไร
น้ำตาลโอเคเก่งมาก ต้นกล้าต่อลูก
เด้งมาก
9ครับ
9ครับ9สีอะไร
9 สีน้ำเงิน คราวนี้เมื่อกี้พี่เฮงบอกว่าถ้า9มันวางไม่ได้ต้องทำไงนะพี่นะ
น้ำเงิน จะต้องกระจายใช่ต้องกระจายเหลือกี่ช่องครับ
เหลือ2
เหลือ2น่าจะ2เนาะ2แล้วเราก็เอา2มาใส่ตรงนี้2บวกอะไรได้9อะครับ
7ครับ
โอเค
โอเค7ครับ7สีดำ
สีดำไปวาง
ต่อไปก็โปเต้ช่วยทอดลูกเต๋าหน่อยครับ
วางได้ไหม
เลย
วางไม่ได้
ไม่ได้ทำไงดีล่ะ
กระจายครับ
กระจายครับกระจาย3บวกอะไรได้4อ่ะ
1
1
1โอเค
อ๋อใช่3บวก4ได้1 3บวก1ได้4เบาๆเบาๆ 7 ครับ
7 ครับ
เอาละทีนี้เหลือกี่ช่องครับต้นกล้า
เหลืออีก3
3
เหลืออีก3ช่องแท่งไม้มีทั้งหมด10ขนาด เราต้องการ3อ่ะ โอกาสที่จะชนะน่ะมากนะ ไม่มากเท่าไหร่
1 ใน 10
1 ใน10ใช่โอกาสที่จะชนะ1ใน10นี่แค่ เกมง่ายๆแบบนี้นะ เดี๋ยว พี่เฮงจะมีเกมอื่นมาให้อีก ท่าทางยังติดค้างในใจว่าเอ๊ะ มันเกี่ยวข้องอะไรกับคณิตศาสตร์ใช่ไหมความน่าจะเป็น
เนี่ยลองขำๆดูก็ได้เผื่อได้3เผื่อน้องอาจจะเก่งก็ได้นะลูกลองสิลูก
ลองดูสิลองสิ
1 เอาพอไหว
1 เขาไว้อะถ้าอยากชนะ เราจะต้องได้อะไรครับ
2 ครับ
ได้ 2โอกาสชนะเท่าไหร่ครับ
1 ใน 10
อ๋อ ลองดูลูก
ถอยเลย
อาจจะได้ก็ได้นะไม่แน่นะ5 เรียบร้อยเกิน
5 ยังไม่ได้อ่ะ6 โอ
เลขก็
้
2 ครั้งแล้วนะไม่ได้
6 ใช่ไหมมันขยันหล่นมากอ่ะ5ยังไม่
3ยังไม่ได้4ยังไม่ได้
5ครั้งยังไม่ได้นะครับ
5 ยังไม่ได้นะเนี่ย
อยากได้แต้ม2 6ยังไม่ได้ครับ7ยังไม่ได้เลยอ่ะ8 8
เกินไปนิดเดียว
ยังไม่ได้ครั้งสุดท้าย5 โอ
ห้า
ไม่ได้
เคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็คือถือว่าเรามีโอกาสน้อยมากใช่ไหมที่จะชนะเกมนี้
ครับ
เอาล่ะคราวนี้มีเกมมาให้เล่นอีกเกมหนึ่ง
ครับ
เรามีตารางรถแข่งอยู่แล้วเราก็มีรถหูเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่รถสีเขียวสีฟ้ารถกระป๋องก็มี อ่ะลองวางตำแหน่งที่ตัวเองอยากได้เลย อ่ะ เราจะทำการทอดลูกเต๋าอีกแล้วแต่คราวนี้ไม่ต้องใช้น้ำมัน
ครับ ครับ
สมมุติทอดมาปุ๊บได้ผลบวกเป็น9รถหมายเลข9จะเดินหน้าไปได้1แต้ม1ช่องแบบนี้ ถ้าทอดมาอีก ได้เป็น8รถหมายเลข8จะเดินหน้าได้1ช่องอย่างนี้โอเคไหมน้องต้นกล้ากับน้องโปเต้คิดว่ารถคันไหนจะชนะ ลองทายสิ
ผมชอบเลขเก้าผมว่าเป็นเลขเก้า
โอเคทับเลข9โปเต้เอาเลขไหน เลข8อ่ะทอดลูกเต๋าคนละครั้งเลย ผลัดกันทอดนะครับ
อ่ะ8มาเขาให้อ่ะต่อลูก
ต่อเลยต่อเลยติ้ง5โอเค
9
9อ่ะเป็น9อ่ะ9ใครเชียร์9เนี่ยขึ้นมาได้เลยครับ1ช่อง
แปดก็มาเลย
7
7เฮ้ย7จะชนะแล้วนะ
อืม
7
7อีกแล้ว7 ชนะ
เจ็ดอีกแล้ว
7ชนะ
โอเค
โหยเป็นไงทายถูกไหมคิดว่า มันเกิดจากอะไรความบังเอิญหรือว่ามันเกิดจาก คณิตศาสตร์คิดว่ามีคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องไหมเนี่ย ลูกเต๋าเอ้ย
มี
น่าจะมีเนาะเกี่ยวยังไงอ่ะ
เกี่ยวยังไงครับผม
ทอยกันแล้วก็ต้องเอามาบวกกัน
มีการบวกเลขเกิดขึ้นโอเคโปเต้ว่าไงลูก
คณิตศาสตร์ครับ
โอเค
คณิตศาสตร์
ทำไมตอบงั้นลูกเพราะอะไร
แล้วเอามันทอยเลขแล้วก็เอามาบวกกัน
ต้องมีการบวกเกี่ยวข้องอาจารย์เฮงเฉลยครับ
ต้องมีการบวก งั้นเรามาบวกเลขให้พี่เฮงหน่อยดีกว่า1 2 3 4 5 6ก็คือตัวแทนของลูกเต๋าเนาะ1 ถึง 6ไอ้ฝั่งนี้ก็1 ถึง 6เหมือนกันลองบวกสิ1 บวก 1ได้อะไร อ่ะเติมเลขให้หน่อย
2 บวก 1ได้อะไร
2 บวก 1 ได้ 3
3 2 บวก 4อ่าฮะ
5
อ่าฮะ5ครับ
6
อือหือ ดีมาก
11
6 บวก 6ได้12โอเคบวกหมดแล้วพี่เฮง
บวกเสร็จแล้ว อ่ะช่วยพี่เฮงดูหน่อย เลขอะไรในนี้เกิดขึ้นเยอะที่สุดเลยอ่ะ
ถ้าไม่นับไอ้ยอดตรงนี้นะเอาแค่หมึกสีเขียวลูกเลขไหนเกิดขึ้นเยอะที่สุดครับ2เกิดขึ้นอีกครั้ง
1
1 3อ่ะ2ครั้ง ใช่ไหม4ครับ
สี่ครั้ง
3 ครั้ง
3 ครั้ง 5
5
4 ครั้ง
6อะลูก
5 ครั้งครับ
โอเคโปเต้ลูก7มีกี่ครั้งครับ1 2 3 4 5 6 ครั้งโอเค
5 6 ครั้งโอเค ตอนนี้7ยังนำอยู่นะ7มี6ครั้งนะอ่ะ8มีกี่ครั้งครับ
5 ครั้งครับ
5ครั้ง9 แล้วครับ
9ลูก
4ครับ
โอเค
3 ครั้ง
10มี 3ครั้ง11แล้วครับ
2ครั้งครับ
มี 2ครั้งแล้ว12แล้วครับ มีครั้งเดียวใช่ คราวนี้แอบเห็นหรือยังว่า โอกาสนะนี่คำว่าโอกาสเลยนะโอกาสที่ทอดลูกเต๋าแล้วมันจะขึ้นแต้ม7เนี่ยเยอะนะ
เยอะ
เยอะเพราะอะไรครับเพราะจำนวนครั้งที่มันเกิดก็มีหลายรูปแบบกว่าใช่ไหม
ภาษาอังกฤษเรียกว่า combination ในการบวกกันและให้ได้เลข7มันเยอะกว่าชาวบ้านเขาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแปลกใจไหมว่าทำไมเลข7ถึงชนะไม่น่าแปลกใจแล้วเนาะเพราะยังไงซะคณิตศาสตร์มันก็เป็นการบอกเราอยู่แล้วว่านี่คือสิ่งที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังเกมนี้
อ๋อนี่ไงซึ่งก็จริงด้วยพี่เองดูดิเลข2ในรถสีดำไม่ขยับเลยสงสัยไม่เติมน้ำมัน
อ๋อ อ๋อ ถูก
นะ
น้ำมันแพงในช่วงนี้อ๋อเราจะทำความรู้จักกับโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะกลับไปหาเต้
น้ำมันแพง โอเค
โอเค ในถังใบนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีลูกบอลสีส้มแล้วก็ลูกบอลสีม่วง
มีลูกบอลสีส้มกับสีม่วงเนาะถ้าสมมติว่าถ้าเกิดพี่เฮงเอาลูกบอลสีส้มกับสีม่วง ไว้ในนี้แล้วก็ให้น้อง ต้นกล้าก่อนหลับตาแล้วก็หยิบลูกบอลออกมาคิดว่าโอกาสที่ได้สีส้มกับสีม่วงอ่ะแบบไหนจะมีค่ามากกว่ากัน
ผมว่าเท่า
ทำไมถึงคิดว่าเท่ากันล่ะ
เพราะว่ามันมีจำนวนเท่ากัน
โอเคเพราะมีจำนวนเท่ากัน
เพราะว่ามันมี 2 อัน
ใช่ไหม งั้นถามน้องโปเต้บ้างดีกว่าถ้าเกิดพี่เฮงใส่บอลสีม่วงเพิ่มเข้าไปปุ๊บ ถามว่าโอกาสที่ได้สีส้มคิดว่ามันเยอะขึ้นไหมหรือว่าน้อยลง
น้อยลงครับ
น้อยลงใช่ไหม เอางี้ดีกว่ากลับมาถามต้นกล้าบ้างงั้นพี่เฮงใส่เพิ่มอีกหนึ่งลูก
มันก็
แล้วถ้าเกิดต้องการหยิบให้ได้สีส้มเนี่ยโอกาสที่จะได้ สีส้มเยอะไหม
ไม่
ไม่มันจะน้อยลงใช่ไหมหมายความว่ายิ่งพี่เฮงใส่สีม่วงมากขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่ได้สีส้มมันก็ยิ่งมีค่า
น้อย
น้อยเท่านั้นถ้าหากเกิดพี่เฮงเรียกตัวนี้ว่ารางวัลที่หนึ่งแล้วเรียกตัวนี้ว่า
โดนกิน
โดนกิน หรือว่าอาจจะเอางี้ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วกัน
ไม่ถูก
รางวัลที่หนึ่งอ่ะมันน้อยมากเลยแล้วถามหน่อยสิ หวยเนี่ยหนึ่งชุดน่ะมันมีตั้งแต่ 0000 ถึง 999999
ลอตเตอรี่แต่ละใบจะมีเลขทั้งหมด6หลัก
หวยหนึ่งชุดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ใบ
เลขแต่ละหลักเป็นอะไรได้บ้างครับมีเลข0 1
2 3 4 5 6 7 8 9
โอ้โหเยอะเลย
คือมีโอกาส10ที่เป็นไปได้
มัน0 0ถึง99เนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่มันต้องในชุดมันต้องมีทั้งหมด1 ล้านใบใช่ไหม คือเยอะมาก1 ล้านใบเนาะ แต่มีรางวัลที่หนึ่งกี่ใบครับ ใบเดียว
หนึ่งใน 1 ล้าน
เอ๊ะ คิดว่าพี่เต้พอรู้ไหมว่าพี่เฮงต้องการจะสื่อว่าอะไร
ต้องการจะสื่อว่าโอกาสที่เราจะได้รางวัลที่1หรือแม้กระทั่งรางวัลที่จะชนะเนี่ยค่อนข้างน้อยนั่นเองนะ
อ๋อใช่ไอ้คำว่าน้อยเนี่ยมันเท่าไหร่ครับมีล้านใบโอกาสถูกที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งได้แค่ใบเดียวเนี่ย
1 ในล้าน
1 ล้าน เห็นหรือยังว่าคำว่าโอกาสหรือว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันสามารถอธิบายได้ว่า ทำไม การพนันถึงไม่น่าเล่น เห็นไหม โอกาสถึงมันน้อยเหลือเกินไงทำไมคนเราถึงชอบเล่นหวยกลับไปที่คำถามแรก อ่ะเดี๋ยวพี่เฮงบอกให้ก็ได้คนเรามีสองแบบแบบแรกคือตราบใดที่ชีวิตมีความหวัง โอกาสที่จะได้รางวัลที่หนึ่งก็มีอยู่นะ1 ในล้านไม่ใช่ศูนย์นี่ เราก็มีความหวังแล้วก็ซื้อต่อไปเพราะมันคือความหวังของฉันแต่คนอีกส่วนหนึ่งก็มองว่าโอ้โหโอกาสที่ได้หวยรางวัลที่หนึ่งเนี่ย มันน้อยนิดเหลือเกินเราก็สู้ไปทำมาหากินเราก็สู้ทำอะไรก็ได้ที่มันแบบถูกกฎหมายได้เงินที่ดีใช่ไหม
ได้เงินดีกว่า
เพราะฉะนั้นคือหลังจากที่พี่เฮงเนี่ยอาจารย์เฮงเนี่ยได้สอนไปแล้วว่าเรื่องหลักความน่าจะเป็นเนี่ยเพราะฉะนั้นว่าไปแล้วเนี่ยการพนันอะไรก็แล้วตามแต่ที่มันเกี่ยวกับลูกเต๋าเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เราจะทายได้แม่นๆเนี่ยมันจะค่อนข้างจะน้อยนิดหนึ่งนะลูกเนาะพี่เฮงพูดถึง1ในล้านเนี่ยก็คือเรื่องของลอตเตอรี่ใช่ไหมครับซึ่งในกรณีของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยหรือลอตเตอรี่ที่เราเรียกกันเนี่ยมันเป็นของรัฐบาลที่มีกฎหมายรองรับและกำไรที่ได้เขาเอาไปใช้ในการสร้างโรงเรียนอะไรอะไรก็เรื่องหนึ่งก็ว่ากันไปแต่ในหลักการแล้วเนี่ยมันคือเป็นการพนันเหมือนกันนะ และยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นงี้อันนี้ผิดกฎหมายแน่นอนอันนี้นะครับและเป็นเรื่องที่แปลกนะน้องๆต้องระวังนะลูกนะเพราะว่าหาซื้อได้ทั่วไปจริงๆนะทั้งที่เป็นอุปกรณ์ที่ผิดกฎหมายนะนี่อันนี้ต้องสอนไว้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ
บอร์ดเกม
บอร์ดเกมขอบคุณมากต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสิ่งที่เรานำมาเสนอให้น้องๆได้ดูเนี่ยนี่คือไม่ใช่สิ่งที่ดีไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเรามาสอนเพื่อป้องกันภัยจากการพนันนี่นะสิ่งนี้เราเรียกว่าไฮโลในตารางไฮโลเนี่ยมันก็แต่ละช่องเนี่ยเราก็จะสามารถวางเงินเพื่อที่จะมาลุ้นว่าลูกเต๋าเนี่ยจะออกอะไรเขาจะบอกว่าอ้าวคิดว่าสมมตินะลูกเต๋าเนี่ยจะสามารถออกเลขอะไรได้บ้างระหว่าง1 2 3 4 5 หรือ 6 แล้วจะมีคนที่บอกโอ้โหมั่นใจเลยว่าลูกเต๋าต้องออกเลข4แน่นอนโอ้มั่นใจออกเลข1แน่นอน พวกนี้เนี่ยแหละอันตรายมากเลยอ่ะลองดูก็ได้น้องโปเต้คิดว่า1 2 3 4 5 6ลูกเต๋าจะออกเลขอะไรลูก
6ครับ
เลข6นะ
1ครับ
โอเคน้องต้นกล้าดูลูกนะ6กับ1นะอ่ะ ทอยคนละลูกเลยไปตรงนี้นะ1 2 3มับ4กับ1เมื่อกี้ใครทาย1นะ โอเคหนูถือว่าโชคดีนะโอกาสน้อยมากแต่ถือว่าโชคดีเมื่อกี้นี้โปเต้เสียเงินเต็มๆเลยลูกเราเสียเงินไปกับการแข่งขันอะไรบางอย่างเนี่ยหลายๆคนก็โอ้เสียเงินแล้วโอเคพอเลิกกลับบ้านนะ แต่หลายๆคนเนี่ยที่อาจจะเกิดความขุ่นเคืองใจไม่พอใจ ไม่ happy ทำไงลูก
อยากได้อีก
อยากได้อีกเมื่อกี้น้องโปเต้พอใจไหมลูกที่เสียแค่นั้นพอหรืออยากได้เงินคืน
ใจ
จะได้เงิน
อยากได้เงินคืนมาต่อเอาแล้วเอาแล้วอยากได้เงินคืนอ่ะ1 2 3 4 5 6ออกเลขอะไรลูกคิดว่า
2ครับ
2นะอ้าวทอยเพื่อนหน่อยมับ เสียอีกแล้วเสียไป2รอบเลยนะไปต่อจะไปต่อเพื่อลุ้นเอาเงินคืนหรือพอแค่นี้
พอแค่นี้ครับ
พอแค่นี้ถือว่าดีมากๆลูกแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคือคนที่เล่นอยู่บ่อยๆแล้วเกิดอารมณ์ร่วมกับการพนันเนี่ยเขาจะเรียกว่าติดพนันถ้าเกิดคนที่เสียพนันเยอะๆนอกจากสภาพจิตจะมีปัญหาแล้วเนี่ยสภาพการเงินก็มีปัญหาด้วยถ้าคนหมดตัวทำไงลูกคนหมดตัวแล้วไม่มีกินอ่ะต้องทำไง
นี่
ไปกู้ก็ได้ไปกู้หนี้ยืมสินหรือแย่กว่านั้นทำยังไง
ขโมย
เกิดอาชญากรรมตามมาอีกมันเป็นวงที่ไปต่อได้อีกเยอะมากๆเลยลูกซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากอันนี้เป็นการพนันที่อิงกับหลักคณิตศาสตร์แต่มันจะมีการพนันอีกประเภทหนึ่งคือ
กำลังโกง
ถูกโกงมาคราวนี้ต่อไป เจอเยอะมากเลยพนันออนไลน์คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาอยากจะได้เงินหรืออยากจะเสียเงิน
ได้เงิน
ทุกคนอยากได้เงินเพราะฉะนั้นถ้าเขาสามารถที่จะโปรแกรมอะไรบางอย่างที่ทำให้โอกาสในการได้เนี่ยมันยิ่งน้อยลงมาใหญ่เนี่ยถ้าทำได้เขาจะทำไหม
ทำ
และถ้าเกิดว่าเขาทำโดยที่ไม่มีใครสามารถจับเขาได้ว่าเขาทำผิดหรือโกงเนี่ย เขายิ่งอยากทำหนักเลยนะ ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่เราจะ
บางครั้งเขาไม่ลดโอกาสบางครั้งเขาไม่ทำให้มีโอกาสเลย
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเอาเงินเนี่ยไปใช้ในการลงกับการพนันเนี่ยอันนี้ไม่ถือเป็นการลงทุนนะครับเพราะว่ามันเป็นการเสี่ยงโชคถ้าลงทุนเนี่ยคือเราต้องเอาเงินไปแล้วเอามันสมองหรือความสามารถของเราเนี่ยไปทำให้เงินนี้มันงอกเงยหลายๆคนเขาให้เหตุผลอย่างนี้น้องโปเต้น้องต้นกล้าบอกว่าการพนันเนี่ยมันสนุกมันทำให้มันลุ้นมันทำให้มันแบบมีสีสันน่ะ หนูเห็นด้วยไหมลูก ไม่อะบนความสนุกเนี่ยมันมีเรื่องของโอกาสที่จะเสี่ยงที่จะเสียเงินหรือว่าเสียทองเนี่ยอันเนี้ย เรื่องไม่ดีละเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการกีฬาหรือการเล่นเกมหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเราสามารถมีความสุขและสนุกกับมันได้โดยที่ไม่ต้องเอาเงินมาเกี่ยวข้อง ก็หวังว่าทั้งน้องต้นกล้านะน้องโปเต้และรวมถึงน้องๆทุกท่านนะครับที่ดูรายการของเราอยู่เนี่ยจะได้เรียกว่าเกร็ดความรู้รวมถึงนะครับเรื่องราวแบบอิงตามหลักคณิตศาสตร์โดยอาจารย์เฮงเนี่ยมาทำให้เราเนี่ยใช้ในการตัดสินใจยังไงพี่เต้นะครับและทีมงานรู้สู้ภัย Kids Survival นะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องๆหลายๆคนที่อาจจะ มีจังหวะพลาดท่าไปเกี่ยวข้องกับการพนันหรือถึงขั้นติดพนันแล้วเนี่ยให้รีบถอนตัวออกมาด่วนๆนะกลับมาด่วนๆให้มาตั้งหลักใหม่ได้ส่วนใครที่ยังไม่เคยเกี่ยวข้องนะครับอย่าไปยุ่งกับมันเลยแต่แรกนะเห็นด้วยไหมพวกเรา เห็นด้วยนะโอเคนะฮะและทั้งหมดนี้ก็คือรู้สู้ภัย Kids Survival นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับและเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้เรา3คนและทีมงานสวัสดีครับ